ชนะชัยยืนอยู่บนเวที พรีเซนต์เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเขา ด้วยรอยยิ้มเย่อหยิ่ง เทคโนโลยีออโรรานี้จะเปลี่ยนโลก ไร้ที่ติ ไร้ข้อผิดพลาด น่าทึ่งมาก นี่คืออนาคตจริง ๆ ภัทรายืนมองอยู่ด้านหลัง ท่าทางสงบเงียบ แต่ดวงตาคมกริบ อัญชันมองภัทรอย่างพิจารณา ก่อนจะหันไปทางชนะชัย อัญชัน คุณชนะชัยคะ ถ้ามีข้อบกพร่องที่ซ่อนเร้นมาตั้งแต่สมัยโบราณล่ะคะ หัวเราะเยาะ คุณอัญชันพูดอะไรน่ะ เทคโนโลยีเราล้ำสมัยที่สุด ไม่มีเรื่องโบราณบ้าๆบอๆหรอก ภัทราเดินไปข้างหน้าเล็กน้อย เสียงเขาดังขึ้นแต่ยังคงนุ่มนวล แต่ถ้ามีพลังงานบางอย่างที่เทคโนโลยีคุณยังไม่รู้จัก และถูกปลุกขึ้นโดยไม่ตั้งใจล่ะ หน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อย แกเป็นใครวะ มาพูดจาเหลวไหลอะไรที่นี่ ใช่ นี่งานระดับประเทศนะ อย่าให้คนไร้สาระมาขัด อัญชันขมวดคิ้ว เธอจำได้ว่า ภัทรเคยเตือนเรื่องพลังงานลึกลับมาก่อน จอโปรเจคเตอร์ด้านหลัง ชนะชัย เริ่มกระพริบ และแสดงผลผิดเพี้ยนไปเล็กน้อย เอ่อ ระบบมีปัญหาเล็กน้อยครับ ท่านประธาน อะไรกัน เมื่อกี้ยังดีอยู่เลย ไปแก้ไขเดี๋ยวนี้ ยิ้มบางๆ ผมเคยเตือนแล้วว่า พลังที่ถูกปลุกมันไม่ใช่แค่เล็กน้อย มันคือหายนะ แก แกทำอะไร ผู้ร่วมงานหลายคนเริ่มซุบซิบนินทา เสียงจอที่ผิดเพี้ยนดังขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าสิ่งที่เขาพูดจะเป็นจริง เทคโนโลยีนี้มีปัญหา อัญชันถอนหายใจ เธอเดินไปหยิบแฟ้มข้อมูลลับจากกระเป๋า คุณชนะชัยคะ แฟ้มนี้คือข้อมูลที่ยืนยันว่า เทคโนโลยีของคุณกำลังจะปลุกบางสิ่งที่ไม่ควรตื่นขึ้นมา ตะลึง คุณ คุณอัญชัน นั่นมันข้อมูลอะไร ภัทรมองชนะชัยด้วยแววตาเย็นชา คุณคิดว่าคุณควบคุมทุกอย่างได้ แต่คุณกำลังเล่นอยู่กับไฟที่เก่าแก่กว่าที่คุณจะจินตนาการ เสียงระบบดังสนั่น หน้าจอหลักแตกกระจาย ไฟในห้องเริ่มกระพริบอย่างรุนแรง หน้าซีดเผือด ไม่จริง มันต้องไม่เป็นแบบนี้ ภัทราหลับตาลงช้าๆ พลังงานสีดำจางๆ แผ่ออกมาจากตัวเขาอย่างเงียบเชียบ ทันใดนั้น เสียงระบบทั้งหมดก็เงียบลง ไฟกลับมาเป็นปกติ หน้าจอที่แตกก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ทุกคนในห้องมองภัทรด้วยความตกตะลึง รวมถึงชนะชัยที่ยืนตัวแข็ง เขา เขาทำอะไรน่ะ อัญชันมองภัทราด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและทึ่ง นี่เป็นแค่เศษเสี้ยวของสิ่งที่เทคโนโลยีคุณกำลังจะปลุก และมันยังไม่จบแค่นี้